คุณดูสภาพปราสาทหลังไหนพังง่ายที่สุด
ปรางหินแดง
ปรางหินแดงคุณเห็นไหม ซึ่งถ้าเราพูดถึงในมิติทางธรณีวิทยา ปราง หินทรายสีแดงเนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหมวดหินมหาสารคาม ซึ่งหมวดหินมหาสารคามให้เกลือหิน ซึ่งเกลือหินเนี้ยเท่ากับเกลือสินเธาว์ที่คนโคราชเรียกว่าขี่กระทานั่นแหละ นะครับ สัมพันธ์กันไหมฮะ หินทรายสีขาวและเทาสร้างปราสาทประธาน โดยมีความคิดว่าไม่ว่าอะไรจะพังเนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ยหินทรายสีแดงบริเวณระเบียงคดพังไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ปราสาทประธานยังคงอยู่ในฐานะที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประธานกัมมรเตงชัคตะวิมายะ ส่วนอาคารเบื้องหลังของพวกคุณ เราเรียกว่าปรางพรหมทัต คุณในฐานะคนโคราช นิทานพื้นถิ่นที่คุณไม่สามารถละเลยได้คือเรื่อง
ท้าวปาจิต
สุภการ
ท้าวปาจิตกับนางอรพิน
นิทานพื้นถิ่นที่คุณไม่สามารถละเลยได้เลย คือนิทานเรื่องอะไร
ท้าวปาจิตกับนางอรพิน
เรื่องอะไรครับ
เป็นหยังบ่กล้านี่น่ะ
เวลาคุณเล่าเรื่องเล่าประวัติศาสตร์เล่าโบราณคดี
เป็นมัคคุเทศก์
เล่าโบราณสถานให้มันมีมิติ
ท้าวปาจิตกับนางอรพิน
นิทานพื้นถิ่นคุณก็ละเลยไม่ได้ เรื่องอะไรครับ
ท้าวปาจิตกับนางอรพิน
ท้าวปาจิต